ดูตรงกลางอย่างเดียว ดูหางอย่างเดียวไม่ได้ ต้องดูโดยลักษณะรวมด้วย เพราะว่าเหรียญไม่แท้นะคะ เหรียญปลอมมีเกินสิบบล็อกค่ะ เกินสิบบล็อกจริงๆ สมัยโน้นนะคะเอ่อเป็นเหรียญหมุนเวียนเขาเป็นเหรียญห้าบาทห้าบาทสมัยนั้น ซื้อก๋วยเตี๋ยวมีทอนนะคะ ซื้อซื้อกับข้าวซื้อแกงถุงมีทอน เอางี้แล้วกัน ใช้เหรียญห้าซื้ออะมีทอน กินก๋วยเตี๋ยวอะ ซื้อก๋วยเตี๋ยวกินอะมีตังทอนอะใช้เหรียญห้าอะมีตังทอน สมัยนี้ต้องรวมเอาหลายๆเหรียญจะได้ชามหนึ่งใช่ไหมคะ สมัยโน้นอะเอาเหรียญห้าบาทเหรียญหนึ่งนะไปซื้อของอะมีตังทอน ก็พูดถึงเปรียบเทียบค่าของเหรียญนะนะคะ ให้นึกภาพออก เพราะฉะนั้นสมัยโน้นเขาจึงปลอมทำปลอมเหรียญหมุนเวียนมาใช้ หลายคนอาจจะจะคิดว่าอุ้ยห้าบาทไปทำปลอมมันจะคุ้มเหรอ ในช่วงสมัยค่ะ สมัยนั้นคุ้มแน่นอน เพราะว่าเเขาวัสดุที่เขานำมาใช้ก็คงโลหะที่นำมาผลิตก็คงจะต้นทุนไม่สูง และคุณภาพที่เขาทำมา ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราถึงได้ดูได้ชัดว่าปลอม อย่างโลหะ โลหะที่นำมาผลิตก็เอ่อไม่ไม่สวยเหมือนของแท้แบบนี้นะคะ ก็ออกเหลืองๆเป็นคล้ายๆเนื้ออัลปาก้าค่ะ ชัดเจนนะคะ ปลอมมีเยอะค่ะ ปลอมเยอะกว่าเหรียญจริงเอางี้ดีกว่า ทวนอีกรอบหนึ่งก็ได้ค่ะ นะคะ ทวนอีกรอบหนึ่งเพื่อความเข้าใจนะคะะดูเหรียญครุฑดูเหรียญครุฑแบบนี้อ่าแล้วเดี๋ยวป้านาก็จะมาทวน ทวนราคารับซื้อให้นะคะ ว่าเหรียญไหนรับซื้อเท่าไหร่ ค่ะ เริ่มต้นที่เหรียญเล็กสุด ครุฑบาทหนึ่งเจ็ด ครุฑบาทหนึ่งเจ็ดรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท ครุฑตรงสองห้าสองห้า จำนวนผลิตจริงอยู่ที่นกวายุภักษ์สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าราคาสูงที่สุดก็คือสองห้าสองหกจำนวนผลิตเพียงหนึ่งแสนเหรียญเท่านั้น ราคารับซื้อก็ ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านใช้ห้าร้อย ห้าร้อยขึ้นไปนะคะ แล้วก็ อามาปีนี้ ครุฑ เฉียงปีสองห้าสองสองและสองห้าสองศูนย์รับซื้อเท่ากันเหรียญละแปดบาท แต่เหรียญนี้เขาจะมีพิเศษตรงสองห้าสองสี่อันนั้นราคาสูงมากราคาหลัก หลายหมื่นนะคะหลายหมื่นอาจจะถึงแสนสองห้าสองสี่ค่ะ แล้วก็มาครุฑสิบบาทสองสีรับซื้อเหรียญละห้าสิบบาท ครุฑเก้าเหลี่ยม ครุฑเก้าเหลี่ยมแท้รับซื้อเหรียญละสามสิบบาทไม่แท้สิบบาทนะคะ คนที่เคยส่งส่งรูปมาให้ป้านาถดูจะเข้าใจนะคะ วิธีการส่งก็คือเพิ่มเพื่อนในแอปเขียวเพิ่มเพื่อนนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ป้านาถประเมินราคาเหรียญไหนที่ป้านาถรับซื้อป้านาถก็จะเขียนราคาไปเลยนะคะ อย่างครุฑเฉียงอย่างเงี้ยนะป้านาถก็จะเขียนเลขแปด ที่เหรียญนะคะ คือราคารับซื้อแปดบาท อย่างอันนี้ป้านาถก็จะเขียนห้าสิบที่เหรียญ คือรับซื้อห้าสิบบาท อย่างนี้ป้านาถก็เขียนสิบห้าบาทที่เหรียญค่ะ ก็คือรับซื้อสิบห้าบาท แต่บางคนก็มีไม่เข้าใจนะคะเขาถามมาบอกเขียนอะไรมาไม่เข้าใจค่ะ อันนั้นคือราคาที่ป้านาถรับซื้อนะคะ ราคารับซื้อ ถ้าไม่รับซื้อเหรียญไหนที่ไม่รับซื้อป้านาถก็จะกากบาท กากบาทคือขีด ขีดกากบาทว่าไม่รับ นะคะ เข้าใจนะคะ คือกากบาทคือไม่รับ ถ้ารับจะเขียนราคาให้ อันนี้ก็จะเขียนยี่สิบ อันนี้สามสิบ ยี่สิบเนี้ยนะคะ หรือถ้ามีหลายๆเหรียญแบบนี้บางทีป้านาถก็จะเขียนเหรียญเดียว แล้วก็คุณก็ไปเทียบกันได้นะคะ ไปเทียบเอาบางทีนะคะ แบบบางทีเยอะๆเล็กๆแบบนี้มันเขียนไม่ได้เนาะในโทรศัพท์อ่ะไม่สามารถที่จะเขียนได้ ก็จะเขียนแค่เหรียญเดียวก็ไปเทียบได้ค่ะ